อัดน้ำแล้วบ่หัวครับรอปาดหน้า
เอ้ยสายเสียตัวหนึ่ง
สวัสดีครับพบกับช่างอุดอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ สิมาเว้าถึงปัญหา น้ำเข้าหัวลูกสูบ สำหรับน้ำเข้าหัวลูกสูบนี่คือเป็นปัญหาสำหรับรถที่ผ่านการใช้งานมา โดนเติบพอสมควร มันอาจจะมีหลายสาเหตุอาจจะเป็นประเก็นช็อตหรือว่าฝาสูบผุ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ฝาสูบ เบนซ์รถเบนซ์ เบนซ์สี่สูบ ใช้งานไปโดนเติบ ขี่ไปน้ำเข้าหัวลูกสูบ ถ้าพี่พาน้องมาเบิ่งฝาสูบเบนซ์ว่ามันเข้าสูบใดแน่ เราเฮาสิแก้ปัญหา จั่งใดนะครับ ครับผม นี่แหละครับฝา เบนซ์ เบนซ์สี่สูบ น้ำเข้าหัวลูกสูบ เนี่ย นี่พี่น้อง มันผุ มันผุใช้งานมาโดนครับ แต่ก็แปลกเนาะมันบ่ผุหมดเลยมันจะผุเป็นบางหม่องนะครับ อันนี้ผมก็สงสัยอยู่คือกัน เนี่ย สูบนี่แหละครับคือสูบปัญหา เนี่ยมันเป็นคราบสนิมคราบหยังอยู่เนาะคราบน้ำนะครับ ส่วนสูบนี่น้อยๆรื้อมาเห็นซื่อเลยครับนี่อันนี้รื้อมาเห็น ถ้าได้เข้าแต่ว่ากระยานมันเข้าก็ ก็สิมาซ่อมเชื่อมกันไว้นะครับ อันนี้คือกัน อันนี้ก็ทันได้เข้าเด้ครับนี่ อันนี้ก็ทันได้เข้า แต่ว่าก็สิมาเชื่อมกันไว้ นะครับ นี่ละคือสาเหตุ ว่ารถผ่านการใช้งานมาโดนพอสมควร ถึงเวลานะครับก็ต้อง มีเป็นบ้างคือคนล่ะครับมีเก็บมีไข้เนาะครับเนาะ แต่เขาเห็นอาการแล้วก็ แก้ไขครับเพราะว่าเนื้อพวกนี้มันยังดีอยู่ นะเนื้อพวกนี้ส่วนอื่นมันยังดีอยู่มันมีสามจุดนะครับหนึ่ง สอง สาม คันที่ทิมนะครับก็เสียดาย ก็แก้ไขโดยการทำการเชื่อมนะครับ เชื่อมแล้วก็ ปาดหน้า นะครับปาดหน้าใส่หน้านะครับผม และเพื่อนช่างนะครับ ผู้ใดทำการเชื่อมก็ทำความสะอาดแผลก่อนนะครับทำความสะอาดแผล อาจจะใส่หัวขัดครับ เนี่ยหัวขัดจังซี่ล่ะขัดปั้นออกไปครับ ปั้นเปิดแผลทำความสะอาดแผลแล้วก็ เนี่ย อันนี้มาดอกเอ็นมิวนะครับมากัดกัดจักน้อยเปิดแผลจักน้อยแล้วก็มาทำการเชื่อม ครับ บางฝานะครับบางฝาจะบ่ผุจังซี่เลยครับ บางฝาจะเรียบ แต่ว่า เฮ็ดน้ำแห้งน้ำหายหม้อน้ำรั่วจังซี่นะครับน้ำหาย ฝาสูบโก่ง กระดันได้คือกันครับก็เกิดปัญหาได้คือกัน นะอันนี้ฝาบ่โก่งฝาผุเลยครับ เราก็สิมาทำการ เชื่อมนะครับทำความสะอาดแผลแล้วก็เชื่อมแล้วก็ไปปาดหน้าใส่หน้านะครับผม เป็นการแก้ปัญหาฝาสูบเบนซ์นะครับ เชื่อมเชื่อมเสร็จแล้วก็ไปอัดน้ำเทสน้ำนะครับบ่หัวเขาก็ปาดหน้าเนาะครับผม ครับผมก็เป็นอันกาเสร็จ เรียบร้อยนะครับ เชื่อม รอยเชื่อมบ่งามแล้วเลยครับท่านได้แต่ง ที่จริงควรจะแต่งจักหน่อย ไฟเชื่อมนี่เป็นการเชื่อมอาร์กอนนะครับตัวนี้ผมเชื่อมอาร์กอน ไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ใช้ไฟหนึ่งร้อยหกสิบแอมป์ ครับนี่ก็เอามาให้เบิ่งเป็นวิธีแก้ปัญหาน้ำเข้าหัวลูกสูบของฝาสูบรถเบนซ์ นะครับฝาสูบรถเบนซ์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้มันสิยาวโพดย่านพี่น้องเบื่อเนาะครับเนาะ ขอบคุณที่ตามรับชมครับเอาฝาไป เจียแต่งแล้วก็เอาฝาไปเทสอัดน้ำถ้าผ่านแล้วก็ปาดหน้าใส่หน้าต่อไปครับผม สวัสดีครับ